ที่ห้องประชุมอาคาร 606 สำนักพระราชวังสนามเสือป่า พลเอก ไพบูลย์ คุ้มฉายา และพลเอก เฉลิมชัย สิทธิสาท องคมนตรี เป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2566 ของมูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีระเบียบวาระการประชุมอาทิรายงานการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา รายงานผลการตรวจสอบบัญชี แผนการดำเนินงานในปี 2567 การแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งทั้ง 3 มูลนิธิขึ้น เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร โดยทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษามูลนิธิ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงเป็นองค์ประธานกรรมการ มูลนิธิพัชรสุธาคชานุรักษ์จัดตั้งขึ้น เพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่า ในพื้นที่ 5 จังหวัดภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และสระแก้ว ดำเนินงานตามแผนแม่บท สร้างความสมดุลระหว่างคนกับช้างป่า มีเป้าหมายดำเนินงาน 5 ด้าน ได้แก่การดูแลช้างป่า สกัดกั้นช้างป่า เฝ้าระวังป้องกัน ดูแลประชาชนและความร่วมมือด้านงานวิจัย มูลนิธิภูบดินทร์เป็นการพัฒนาต่อยอดจากโครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่อาศัยในเขตชายแดน ซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ และเป็นพื้นที่แหล่งมรดกโลก ควรได้รับการพัฒนาและอนุรักษ์อย่างยั่งยืน เพื่อให้คนอยู่กับป่าอย่างสมดุล และรักษาต้นน้ำเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ส่วนมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการบริการทางสุขภาพ เช่นเดียวกับประชาชนทั่วไป พร้อมกับส่งเสริมการมีสุขภาพกาย สุขภาพใจ ทัศนคติที่ดี การพัฒนาการเรียนรู้ของผู้ต้องขัง เพื่อการคืนคนดีสู่สังคม ดำเนินการด้านต่างๆ อาทิ การปรับสิทธิประโยชน์เพื่อการยกระดับมาตรฐาน การดูแลสุขภาพผู้ต้องขัง การอบรมหลักสูตรการจัดการดูแลผู้สูงอายุ ทั้งยังติดตามการดำเนินงาน เรื่องการดูแลผู้ต้องขังพ้นโทษ ที่มีปัญหาสุขภาพจิตบำบัด ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดในเรือนจำ